โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในเขตตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษารุ่นที่ สอง ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ได้รับการพัฒนาในทุกๆด้านเป็นอย่างดี ทางโรงเรียนยึดมั่นตามพระราชดำรัสที่ว่าช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง และนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และดำเนินการในรูปแบบของโรงเรียนคุณธรรม ปัจจุบันโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสิริยาเดชะคำภู มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน และนักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน ทางโรงเรียนได้มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น สามารถอ่านออก เขียนได้ คิดวิเคราะห์เป็น มีทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดคำนวณ ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามบริบทของแต่ละรายวิชา มีการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ และนำความรู้ความสามารถที่ตนเองมีไปเผยแพร่เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ผ่านการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรทวิศึกษา สาม สาขาวิชา คือ ปวช ช่างยนต์ ปวช การโรงแรม และ ปวช คอมพิวเตอร์ธุรกิจ โดยจัดให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล สอง มีกิจกรรมการส่งเสริมอาชีพระยะสั้น เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่หลากหลาย ต่อการนำไปประกอบอาชีพในอนาคต ผ่านกิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำโครงงานคุณธรรมในทุกชั้นเรียน โดยยึดหลักปฏิบัติที่ว่า ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ คุณธรรมทุกพื้นที่ ความดีทั้งโรงเรียน ซึ่งช่วยให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดี มีค่านิยมที่ดีงาม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี มีความรักในการออกกำลังกาย และมีความรักในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง จากผลการดำเนินงานทั้งหลายเหล่านี้ ทำให้นักเรียนของโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์มีความรู้ คู่คุณธรรม และมีทักษะชีวิตที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตในอนาคต ที่สำคัญยังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีค่านิยมที่ดีงาม จนทำให้ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันในเวทีต่างๆ และมีนักเรียนของเราได้รับทุนพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก นี่นับว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ และเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์อย่างถึงที่สุด โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ได้จัดการเรียนรู้ของผู้เรียน พร้อมทั้งการทดสอบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใน สาม รูปแบบ ได้แก่ On-site On-air และออนไลน์ ทั้งนี้ครูผู้สอนในแต่ละรายวิชาจะมีการจัดทำสื่อการสอนในลักษณะของวิดีทัศน์ประกอบการสอน และเผยแพร่ลงบนสื่อออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้ามาดูย้อนหลัง หรือเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตามอัธยาศัย มีการดูแลทำความสะอาดภายในห้องเรียน อาคารเรียน และบริเวณต่างๆ มีการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าสู่โรงเรียน มีจุดล้างมือ การรักษาระยะห่างทางสังคม และมีการแจกหน้ากากอนามัยให้แก่นักเรียนทุกคน และให้ความร่วมมือกับชุมชนในการดำเนินงานต่างๆ อย่างเต็มความสามารถ